เปิดท้ายเลยพี่ เปิดฝาท้ายเลย
เรื่องอะไรว่ารถใหม่เนี่ยนะ รถเก่าไม่เอา
ไม่มีคันเดียวด้วยคันนี้จอดเนี้ย จอดหลายปีแล้ว อ๋อ เมื่อตอนเช้าผมเอาจะออกมารถลงข้างล่าง ครับผมก็เลยเห็น รถถอยรถลงก็เห็น ป้ายไฟท้ายรถหาย ผมก็เลย แจ้งที่ร้าน ให้ดูกล้องให้หน่อยว่า
แล้วดูกล้องประมาณ
ดูกล้องประมาณช่วงประมาณสัก7 โมงเช้า
ไม่ใช่เวลาที่หาย
เวลา
เวลาที่โจรเข้ามา
โจรเข้ามาก็มาดูกล้องก็ประมาณสักตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่ากับตีหนึ่งครึ่งครับดูในกล้องนะเวลาในกล้องนะครับ
แล้วนี่เราไปแจ้งความ
แจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจว่า
แกบอกว่าแกจะมาดูตาม กล้องให้
ลักษณะคนร้ายมายังไงพี่ตามกล้องวงจรปิด
เขาก็
มากี่คน
มาคนเดียวครับใส่เสื้อแก๊ปใส่เสื้อแขนยาว
ขับรถอะไรมา
แก๊ป ไม่เห็นรถครับเขาเดินมา
เดินมา
ครับเขาเดินมาแล้วเข้ามาตรงนี้เลย
พี่จอดยังไงจอด
จอดหันหน้าเข้าบ้าน
หันหน้าเข้าร้าน
ครับหันหน้าเข้าร้าน
ท้ายออกถนน
ครับผม
แล้วมาไงต่อ
แล้วก็ แค่นั้นแหละครับ
เห็นตอนถอดไฟไหมกอง
เห็นครับเห็นตอนที่เขากำลังก้มถอดไฟท้ายตอนประมาณสัก ตีหนึ่งกว่าๆน่ะ ครับเขาก็ย่องย่องมองมองอยู่
อืม อ่าอ่า
ครับเขาเดินอยู่เขาอยู่ด้านหลังเขาก็ย่องย่องมองมองดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมาใช่ไหมเขาก็ย่องย่องมองมองดูเขาดูคนว่ามีคนไหมเพราะปิดบ้านหมดแล้ว
อืม อยากฝากเตือนภัยอะไรหน่อยไหมพี่
อยากเตือนภัยครับอยากให้เจ้าหน้าที่นะครับช่วยติดตามจับ ให้หน่อยครับมันอันตรายมากครับ ใช่ครับก็คนที่เขามีรถเขาก็กลัวระแวงนอนบ้านก็กลัวครับกลัวทรัพย์สินของตัวเองหายครับ
อืม
ครับ
นี่ราคาเท่าไหร่ไฟนะ
ไปก็
หมื่นได้ไหมสองคู่
น่าจะหมื่นครับกันเขาตีไหม
อืม
น่าจะหมื่น ครับ